เอา
รอฟังอยู่รอฟังอยู่
มีเพลงไหมครับมีเพลงไหม
แล้วอย่าน้ำตาเช็ดหัวเข่านะครับถ้าแพ้ ระวังน้ำตาจะเช็ดหัวเข่านะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อนาตาชาเช็ดให้
คุณร้องได้เลย
โอ้โห สุดยอดไปเลย
ยัง
อ๋อ
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ แต่โปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลงจะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย เดินน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
เอาจัดเลย
อ้ายเคยเป็นตัวจริงในใจ ของน้อง
ไอ้ลิมันขับอะไรอ่ะ
เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา
แค่นี้
เกิดอีหยังขึ้นเนาะเจ้าจังลดราคา
ก็รู้แล้วใคร
ตัวจริงที่เคยมีค่าคือจัง
แชมป์อ่ะ
อาย เสียงนกหวีดกรีดดังพังใจอายยับ
เอา
เนี่ย
บอกให้อายนั้นกลับออกนอกสนามใจ
เจอเสียงหลงไปเป็นไง
เป็นผู้ใดนอสิบอกงึดว่าเจ้าคิดได้จังใด เปลี่ยนเอาอายออกไปเอาเขาคนใหม่เข้ามาแทน คงสิเป็นแผนที่เจ้าวางไว้ก่อนเกม ตัวให้อายจัดเต็มสุดท้ายเหตุประตูบ่ได้ ทดได้บ่ทดเวลา
โอ้โห
ถือว่าอายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บให้อายเหนือในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้เลยหรืออยากเห็น อายตายแม่นบ่ สิให้อ้ายไปแข่งเขา มันคง บ่ได้ ของเก่าๆคงสู้ของใหม่บ่ได้ดอกหนอ อ้ายจำเป็นต้องทำใจ ญ้อนอ้ายดีบ่พอ อย่าฟ้าวถิ้มอ้ายได้บ่ฟังคำขอ อ้ายก่อน กระเป๋ายี่สิบเจ็ดครับกระเป๋ายี่สิบเจ็ด
เอางี้เพลงเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นกรรมการให้เพลงแรกมันยังกินกันไม่ลงว่ะมันต้องวัดกันอีกเพลง
เออต้องอีกเพลงหนึ่งต้องอีกเพลง
สูสีนะเมื่อกี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝั่งผู้หญิงเปิดกันบ้างอ่ะคุณคุณวุ่นวายเปิดเลย ขอ
ชิงอ่ะ
หนุ่มผู้ท้าชิง
หนูว่าคุณท้าชิงโอเค
นี่ผมร้องเสี้ยวเดียวเนี่ยยังไม่เอาจริง
ไอ้เกียร์เค
มันกินกันไม่ลงจริงๆมาเพลงนี้
เอาไป บีบน้ำตาเราบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ
โย่ลูกรัก
ขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอไปน่าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมา
ไอ้ไอ้ดอฟรถเลิกเดือนยังไม่เข้าอ่ะ
ไหม
ยังยังเดี๋ยวรอรีเซิร์ฟ
ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหม ที่รัก เอาให้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่น่าที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาให้อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน หมดแล้วค่ะ
โอเคครับอ่ะป้องกันแชมป์ดิเพื่อน
นี่
เพลงอะไรดีวะ มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามี มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินลอยไม่มีเงินตามงกุฎชฎาแม่เนื้อพลอย ไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นดังใครเขามีไมตีเอ็กท่อดังและคันเก่าพี่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซ และจะเจอพี่ได้ก็แค่วงให้อยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายให้มันปลายสุดท้ายของดวงชีพอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลี กลับสู่ธรณีฟังล่างนี้ไปพร้อมกันฟังล่างไปพร้อมกันฟังล่างไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานไปทุกวัน ถึงไรยศถาสกินาได้ถึงชนชั้นล่างแค่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้มันก็สูญไปคนเอาจิบหายแล้วเท่าไม่ใช่รักกันไว้แค่เดาบางคู่รักกันไว้แค่เอาบางคนรักกันหวังอ่างเป่าบางทีรักกันเพราะว่ารอสวยบางคู่รักกันเพราะว่าตีมวยผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกะเทยรักผู้ชายเพราะหัวขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีตัวหัวใจจะอยู่กันกลายเป็นกาอยู่กับฉันได้ไหมแกเท่าเป็นตายายให้มันปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโดยเป็นทุลี กับสู่ธรณีฟังล่างนี้ไปพร้อมกันฟังล่างไปพร้อมกันฟังล่างไปพร้อม กัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานไปทุกวัน เราสองคนมันเริ่มจากคนสองคนมีกรรมเทพสองตนและแผงสองจุดสองกลมจะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะอยู่กับฉันและร่วมฝันให้ความจนอดทนอีกนิดนะครับพี่นิดจะไปติดจานปูจานคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการถึงพี่จะจนแต่พี่ก็อดทนไม่เคยอ่ะที่ไม่ได้รักยอดหญิงไม่เคยที่จนวันตายอยู่กับฉันได้ไหมแกเท่าเป็นตายายให้มันปลายสุดท้ายของดวงชีพ อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ล่วงโรยเป็นธุลี กับสู่ธรณีฟังล่างนี้ไปพร้อมกันฟังล่างไปพร้อมกันฟังล่างไปพร้อมกัน ฟังล่างไปพร้อมกัน